เอ้ยมาพี่น้องเอ้ย เนี่ยอยากกินตำบักหุ่งกับพี่น้องไก่อยู่ตลาดนะคะ บอกให้ลุงซื้อมะละกอไม้ของโครอยพี่น้องได้มะละสุกมะละกอสุกค่ะพี่น้องแต่แข็งนะคะ เราไม่ต้องตำค่ะ เราทำน้ำซอสตำส้มตำเสร็จเราเอามาคลุกเลยค่ะนะคะแซ่บๆนะปูทะเลโอ้พี่น้องเอ้ยถ้าปูทะเลของต่างประเทศเดี๋ยวป้ากินอยู่นะคะ ก็ดูอยู่ว่ามันจะมีเชื้อโรคมันจะมีไหมก็ล้างดองค่ะ ดองสดๆนี่แหละค่ะ นี่เห็นไหมอามากินเขาก็น้องกินค่ะพี่น้องบ่ได้กินโดนหรอกมาเด้อนะคะ แสบปากพี่น้องเอ้ย แก้เจ็บคออากาศเย็นๆเนี่ยค่ะน่ากินข้าวกันพี่น้องเออ เจอกันนะคะ อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์ส้มท้อคโชว์สายฟาดเด้อพี่น้องเด้อกูรู้กูแฉนะคะ กินขนมจีนกันแซ่บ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  น้ำลายไหลพี่น้อง กินขนมจีน <laughs> ขนมจีนขนมจีนโอ้โห ผลไม้เต็มเลย เออ กินขนมจีนโอ้เดี๋ยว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 ทำให้ อยากกินขนมจีนสปาเกตตี้เห็นไหมอู้สิว้าว แข่งกับตากิน โอ้เคี้ยวนะลูกเคี้ยวเคี้ยวยำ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 นะลูกนะอืมเก่งเคี้ยวอืมเคี้ยวด้วยลูกเคี้ยวยำยำยำเอ้ยเก่ง ว้าวเห็นไหมกินสปาเกตตี้อะไทยสปาเกตตี้อะขนมจีนนะลูกนะอร่อย มีกล้วยมีผลไม้ มีมะละกอสุกว้าว ดูมาม่า ลี่หิว เออ ชอบกินกับตา sweet ตาว้านาลีออเตนไบเบตาสิ so sweet อืมเอาดี behave blij met ตา ja zie วูลาลา noedel heel lang ว้า zie อืมเอออุปลาอัปลาดูสิโอ้เคี้ยวด้วยลูกกัดด้วย กัดกัดมันเลย กัดมันเออ เห็นไหมโอ้โห good sir งาไตฮะไตกับปะปายานะเนี่ยส้มตำกินข้าวเหนียวเนี่ยกินด้วย โอ้โหเนี่ยอ่ะกินนี่ด้วยเหรอ มะละกอไงมะละกอสุกไง อืม สิโอลาลาโอเค ว้าวอืม Lekker yummy yummy Papa kijken naar die eten. Hmm, gisteren eten chok ook hè. Nali chok etenนะ Soep rijst lekker Nali alles opeten gisteren. Honger นะอุ้ยลาลาสิ เอออะดักดักมามาฝนะอือยะโอเคดักดักเอออ่าอุ้ยแกะออกลูกแกะออกอีกอืมแกะไข่กิน กินเก่งจังเลยเนี่ย เออ โตแล้วเราอะ เป็นสาวแล้วเก่งกินเยอะเลยวันเนี้ย อืมอ่ะแกะออกลูกแกะออก อยู่กับยายกินทั้งวันนะลูกเนาะ เอออุ้ยอู้น้ำมูกไหลอีกแล้วเนี่ย อืม อยากให้เห็นตัวเองด้วยเออเคาะเคาะเคาะอ่ะพอแล้วเละตุ้มเป๊ะแล้ว อืม อืม สวัสดีตอนเช้าพี่น้องค่ะโอ้อากาศก็เริ่มเย็นค่ะพี่น้องนะคะ ก็เลยนี่มาไว้ในบ้านค่ะพี่น้องโอ้เนาะแอบมาเข้ามาได้เท่านี้แหละค่ะ นะคะ เพราะว่าหน้าหนาวอันนี้มันก็เต็มแล้วค่ะพื้นที่ ดูดิ เนี่ยต้นมะเขือค่ะก็ตัดออกเลยดูว่าเขาจะแตกยอดไหมต้นพริกก็ตัดค่ะตัดยอดไว้เลย มีแซมอันนี้ด้วยเนี่ยอู้พริกพริกเขียวค่ะพี่น้องตะไคร้ ต้นมะกรูดนะคะ ต้นมะขามเลี้ยงมะขามเริ่มโตแล้วค่ะซื้อเข้ามาต้นละสิบบาท โอ้โหดูสิเนี่ยเนี่ยดูนี่มันออกดอกนะฮะเนี่ยมันกำลังออกดอกอีก รู้สึกว่าจะเป็นมะเขือยาว อืมก็เลยเอาเข้ามาอีกค่ะพี่น้องวันนั้นตัดกินไปสองลูก อืมอันนี้โอ้ยต้นโหระพารอดตาย อืม นะโอเคอันนี้ต้นกะเพรากับพี่น้องเลี้ยงยากยาก มันเพิ่งแตกขึ้นมาเนี่ยก็เลยเอาต้นอันนี้มันเพาะมาคิดว่ามันจะไม่ขึ้นมันดันมาขึ้นอีก ต้นฟักทองนี่ไงเนี่ย นะ เดี๋ยวยังไงถ้ามันขึ้นมาแล้วเยอะแล้วก็อาจจะ ถอนออกอืมเดี๋ยวมันจะนั่นกันเกินไป ดูนะคะโอ้ยนี่ค่ะพี่น้องเอ้ย รักจังเลยสวนผักเนี่ยถนอมถนอมพี่น้องเอ้ยมีน้อยๆก็เอา ได้ชื่นชมแก้เหงาค่ะพี่น้อง นะมะเขือลูกเล็ก ข้างนอกยังมีอีกในสวนยังมีอีกนะคะเอาเข้ามาไม่ได้นะคะ เต็มแล้วเนี่ยอันนู้นอันนั้นน่ะดอกเยอะเลยนั่น เห็นไหมคะเดี๋ยวรอดูหนาวๆมันห้ามออกข้างนอกแล้วเนี่ย จะได้เอาเข้ามาจะต้องอันนี้ก็ต้องปิดตายเวลาหน้าหนาวนะคะออกไม่ไม่ออกแล้วก็ต้องจะเอาเข้ามาเต็มนี้เลยไม่เดินออก มดโอ้โหมด อืมมดมดอยากว้ายขี้นี่แหละก้าก้าไม่ใช่มดลูกไอ้ก้าก้านก วายขี้นกเออกากาอืม เออกากานกนะ ขี้นกอืม อุ้ยลมลมลมกลับบ้านไหมลูก กับเฟลวิน อ่ากลับบ้านไหม โอ้จะไปดะโอ้ เฟลวินนะ เนี่ยโอเค โอเค นะ อืม โอเคระวังลูก อย่า โอ้ลาลา อืม โอ้เก่งเว้ย อากาศดีออกมานี่ทางนี้ไม่ค่อยมีรถ เออเก่งเว้ยลมนิดนึง โอเคเลย อุ้ยรถมารถมา เก่งเว้ย พอได้มีที่วิ่งก็โอ้โหวิ่งแทบไม่ทันเลย โอ้ยเก่งอ่ะไม่ต้องไปไขว้หลังเดี๋ยวล้มเออ เออโสโอ้ยแม่ทัพน้อยเออ ชมดอกไม้สวย อืม <laughs> อู้ดอกไม้สวยจังเลย สวยนะลูกดอกไม้สวยนะโอ้โอเห็นไหมเห็นเยอะไหมลี่ฮะดูดิให้ยายดูดิดูหน้ายายก่อนดิโอ้โอ สวย ว้าว ปีนปีนบืนบืนบืน บืนขับรถปีนปีนบีบแตรด้วยบืน เออเก่งจังเลยบืนบืนโอ้โออะตบยุง อัพล่า ตบขาตบขาดิยุงตับขาอัพล่า ยุงกัดขาอุ้ยยุยยุยยุย อัพล่ายุงตบหัวตบตบหัวอัพล่า ยุงตบเนี่ยตบพุงอัพล่า โอ้ยยุงกัดเยอะเลยยุงตบนี่บิน อะตบ อัพล่า good so yeah โอ้ตา have to wake
Ja, kan ik zien.
เออปีนปีนเอออย่าสีแดงอย่า มา good so อ่าสีฟ้า แม่บืน บืนปีนปีน blue โอ้ good so นาลีเฮซิมโอ้โอ อย่า อุ๊ weg อ่า weg อุ้ยอุ้ยเออเออแต่ตา is weg ตา this is weg อืมหายอัพลา ซีเออเอออย่า อย่า อย่าอย่า good so ช้างช้างช้างอืมอุ้ย weg หนูเออ เก่งจังเลย โอเค nog een keer doen โอ้โอเก่งจังเลย เอออาบน้ำแล้วบืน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  อึ๊บตบยุงตบยุงอัพลา อะตบยุงตบยุง อัพลา อะตบยุงตบยุง mosquito ฮับลากู เอวลายอัพอัพลาอุ้ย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 น้องเย็ดตบยุงหนึ่ง อัพลา ลี่เก่งลี่กินข้าวเยอะเลยอัพลา อาบน้ำแล้ว นาลี heb gedouchen อัพลาบุบเบอร์ mosquito มึกเฮ้ฮับลาบอกป้าป้า มึกมึกมึกตบยุงตบยุง อัพลาว้าว veel eten zie เน่นาลี veel eten soep อะไรซุปเนี่ยโจ๊ก eten ว้าว yummy yummy big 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 grote meisje ว้าว เยอะเอออัพลาเฮ้ยมวยอัพลาตบยุง ตบยุงเออเออ อันนี้ยายถ่ายให้นะตุ๊กแกเอาเต้นก่อนตุ๊กแกตุ๊กแกโอ้โหต้องให้ดูตัวเองตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแกอะตุ๊กแกตุ๊กแกอะชะชะชะตุ๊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 อุ้ยไอ้แกล้งล้มอีกอืมหมาน้อยเอ้ยอารมณ์ดีนอนเพิ่งตื่นนะเก่งเว้ยเออเออของเล่นเต็มละล้างมาเรียบร้อยแล้วอืมก็นี่ไงก็เห็นลีดก็แกะก็แกะก็แกะอะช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 ะอูเลอูเลฮ่าฮ่าอุ้ยนั่นเดี๋ยวเจ็บ <laughs> อะไรวะกระโดดอะไรอย่างนั้นเดี๋ยวก็เจ็บ ตัว
Ja, die pijn doen en Nelly, je moet eh, springen op de matras.
เนี่ย อย่าสปริงตรงนี้แต่ลูกตรงนั้นนะมันเจ็บ อืมเอออึบอึบอึบ <laughs> ตื้อตึงตื้อตึงตื้อตึงอืมตื้อตึงตื้อตึงตื้อตึงอะอะตื้อตึงตื้อตึงตื้อตึง <laughs> โอเค stop no.